สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เร่ร้องหมอลำแลกเงิน ชีวิตปอยฝ้ายมาลัยพร ไร้ชื่อสองปี สูงสุด สู่สามัญ ไร้งานสองปี เจอเร่ร้องหมอลำ ชีวิตปอยฝ้ายมาลัยพร สูงสุด สู่สามัญ ปล่อยสมบัติชิ้นสุดท้าย ต่อลมหายใจครอบครัว ก่อนหน้านี้ปอยฝ้ายมาลัยพร เปิดใจถึงวันเข้าตาจน ไม่มีจะกินจริงๆ ไม่อายที่จะออกไปเป็นหมอลำ ขอทานต่อลมหายใจ เจ้าของเสียงร้องเพลงมันต้องถอนที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเมื่อหลายปีก่อน บอกต่ออีกว่าตั้งแต่ไม่มีงานร้องเพลง งานละคร ขาดรายได้ มาเป็นเวลากว่าสองปี ไปหาปลาตามคูคลองและแวกใกล้บ้านมาปรุงอาหาร พยายามดิ้นรนหาช่องทำกินต่อเนื่อง แต่สถานะถดถอยต่อเนื่อง ที่เคยมีก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆ โดยตอนนี้กำลังทำบะหมี่และปลูกกล้วยด่าง ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายาม แต่มันเปรียบเหมือนน้ำ น้ำมันไหลออกจากถังเรื่อยๆ สิ่งที่เราหาเพิ่มเหมือนกับเราหาไปปิดรูน้ำถังที่รั่ว ไม่ให้น้ำมันไหลแรง แต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องหมดอยู่ดี ถึงมันจะไหลช้าลงก็ตาม ทีนี้อาชีพเราคือร้องเพลง มาขายของออนไลน์มันก็ไม่ง่าย พูดตรงๆ คือสัญชาตญาณพ่อค้าเราไม่มี มันก็ได้แค่ประมาณหนึ่ง ตอนนี้มีแต่หายใจไปวันๆ มืดไปหมด ถึงวันนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าถึงจุดนั้นจริงๆ เอายังไงก็เอาไม่อาย สมัยก่อนก็มีหมอลำขอข้าว เอาไปเล่นข้างถนน ใส่ชุดกากเพชรไปร้องหมอลำขอทาน หรือเปิดหมวกก็ไม่แน่ ถ้ามันถึงจุดจริงๆ ต้องสู้อีก สองสาม เดือนข้างหน้า ถ้าการขับเคลื่อนไม่ดีกว่านี้ ถูกยึดบ้าน ก็ประนีประนอม คือตอนนี้เราก็ยังสู้อยู่ สองปีที่ผ่านมาเหมือนเรากินเงินเก่า แล้วมันก็เริ่มหมด ทีนี้เราจะทำยังไง เพราะรายได้จากเพจของเรา มันก็ได้พอแค่ค่าน้ำ ส่วนค่าบ้านเราก็ต้องไปคุยว่าขอส่วนน้อยๆก่อน ตัวเราเองก็เรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว เจอแบบนี้ก็คิดมาก แต่ก็พยายามมองข้ามปัญหา เพราะก็ทั้งประเทศทั้งโลก เราก็ต้องอยู่ให้ได้ มีธรรมะก็ช่วยได้ครับ ผันตัวขายปลาร้า เราไม่มีเวลาตัดสินใจขนาดนั้น เราต้องใส่เลย เพราะเราไม่มีเวลารอแล้ว มันอยู่ที่เราตั้งใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ